เปิดประตูงานไปเรื่อยๆนะ
ไป
เดินตัง
กราบสวัสดีทุกคน กินไปตามใจฉันวันนี้มี ตำ ส้มตำเมืองเลย สาขากรุงเทพ ด๊องแด๊งเมืองเลย 20 บาท แพงมากกรุงเทพขายของเดียว กินคนเดียว
กับข้าว300อะ
มื้อนี้300เหรอ
ผมอยากก็แล้วหนึ่ง
300กว่าบาท300หมูแดด100ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ขอบคุณพี่ป้านะอาทุกคนที่อยู่ด้วยกันตลอดมา ขอบคุณผู้ติดตามใหม่และ ผู้ติดตามเก่า มาทุกคนแซ่บๆด้วยกัน ข้าวเหนียวห่อละ20 บาท น้ำตาจะไหล แซ่บมาก
อะไรแซ่บ
เนี่ย ส้มตำ นัวปลาร้าเขานัวมากเลย มะนาวเอาออกไม่ชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ เอาไว้นี่ก็ได้ โอ้โหมะนาว ดูทุกคน เอามาให้อย่างนี้เลย
ถูกเนาะ
ช่วงนี้มะนาวถูก แซ่บ แซ่บหมู แซ่บ ทุกคนที่เข้ามาแล้ว มารับชมหรือมาติดตามก็เข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆกันนะจ๊ะ แต่ก็ทยอยไป ช้า ช้าช้าแต่ไปนะ ไปช้าหน่อย อาจจะไปช้าหน่อยนะคะทุกคน แต่ก็ไปบ้านครบ ไปบ้านเพื่อนๆครบทุกคน ช้าเพราะอะไรอ่ะ คือคลิปหนึ่งก็ประมาณ10กว่านาทีเนาะ บางคลิปก็เกือบ20นาที20นาทีมันช้าไปไหม กว่าจะอยู่จบ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนเลย ขับรถใช้รถใช้ถนน แซ่บแซ่บกว่าสุดเทือน บ่าวเพชร คอสะพาน กินอย่างอื่นมันดูไม่อิ่ม มันต้องกินแบบนี้ อิ่มแน่นอน อิ่มถึงใจ จะได้ยินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ได้ใส่ไมค์ ไม่ได้เชื่อมต่อไมโครโฟน เผ็ดเหรอ น้ำเปล่าไหม เอาปะ นัว อืม เผ็ด ทำไมวันนี้อร่อยจัง
อร่อยทุกวัน
ไม่วันนี้มันไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะไม่เปรี้ยวนะ
ตำตรงนั้น เนี่ยแหละร้านครั้งแรกที่หนูซื้อมากินอ่ะ
วันนั้นมันเปรี้ยวจัดเลยอ่ะพี่กินไม่ได้
คนละเจ้าตำเลย
เราเจ้ากันเหรอ
คนละคนตำเลย
อ๋อ วันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ อืม กินเผ็ดแล้วก็เป็นอย่างนี้ อืม วันนี้ ถึงรสถึงเนื้อถึงแซ่บ ถึงอร่อย ถึงรสถึงคิม เธอกลับชัยภูมิช่วงนี้อยากกลับจังเลย
ทำไม
ไปหาหน่อไม้เก็บเห็ด ไปอยากไปช่วงหน้าฝนเนี่ย
อืม
หน้าหนาวขึ้นเหนือทางบ้านพี่ หน้าฝนไปบ้านเจ้า โอเคป่ะ
ถ้าร้านปิดปรับปรุงอ่ะจะไปไหน ไปบ้านพี่ไหม ฮะ
ไม่ได้บ้านนี้ไปไม่ได้
ทำไม ถ้าหนาว
พี่จะไปได้ครั้งครั้งปีละครั้ง ถ้าไปอีกทีพี่จะได้เสียเงิน 3,800รักษาวีซ่าไง
ทำไม
ถ้าซื้อทีเดียวอ่ะ จะไปกี่ครั้งก็ได้ซื้อทีละ3,800 ไม่ได้ คือไปปี 38 ไปกี่ครั้งก็ได้
อ๋อรู้สึกมันแบบนั้น
ค่าเดินทางก็หมดแล้วเป็นหมื่นนะไม่ไหวหรอก ไปบ่อยก็ จน
เปิดปรับปรุงร้านไปเรื่อยๆเลย
ไป
เดินตัง
เดือนหนึ่งเหรอ ฮะ
นะ
เดือนหนึ่งเหรอ ปรับปรุง
จะเดือนหนึงหรือเดือนครึ่ง นว่าร้านล่ะ มันต้องเฮ็ดหลายเติบไหม เพราะว่ามันเก่าแล้ว
ไปเที่ยววันหยุดนี่ก็ได้ วันเกิดเจ้านะ ไปกันสองคน โรแมนติกออก อุ้ยหมดแล้วค่ะ
เที่ยวทะเลเหรอ
ใช่ โรแมนติกไปบ่ไปบ่ไปบ่
เที่ยวไหน
ทะเล
ทะเลไหน
ไปอันนี้ก็ได้ เกาะอะไรนะ เขาอยากไปพัทยาเขาไม่เคยไป เขาอยู่กรุงเทพมาตั้งหลายปี10 กว่าปีแล้วเขาไม่เคย ไปเที่ยวพัทยา
บางแสนกันเด็ก
คนละที่กัน บางแสนพัทยา บางแสนไปบ่อย บางแสนกลางคืนน่าเที่ยว สำหรับคนที่กินเหล้านะ นั่งริมชายหาด วัยรุ่นเยอะ มากมาก ตอนนั้นไปกับพี่มน พี่มนคนร้อยเอ็ด คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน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 จ๋าชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เอามีดอิโต้ไปสับตะไคร้มาต้มยำให้หน่อยค่ะ ขอบคุณ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบ วันนี้กินไปตามใจฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย